บทเรียนต่อไปนี้นะครับจะเป็นบทเรียนในการทำตัว Realistic Shader นะครับกับการขึ้นตัวโมเดล และก็การใช้ตัวเขาเรียกว่า Environment Lighting นะครับ หลักๆ ในตอนนี้ผมใช้ตัวฟัง Blender เวอร์ชัน สองจุดเก้าสามจุดสี่ เป็นเครื่องมือหลักนะฮะ ให้ทุกคนเข้ามาในตัวซีนทั้งหมดทำการกด A หนึ่งทีนะครับ กด A เพื่อเลือกทั้งหมด กด X แล้วก็เลือก Delete ครับผม เปลี่ยนมุมมอง ภาพมุมมองกดที่หนึ่งนะครับ เป็นด้านหน้านะครับ เป็น Orthographic นะครับ Shift A หรือกด Add ก็ได้นะ Add Mesh นะครับ หรือ Shift A ก็ได้ เลือก Cylinder ขึ้นมานะครับ Cylinder ขณะที่เลือก Cylinder อยากให้ปรับตัว Cap Fill Type เป็น Nothing นะครับ เป็น Nothing นะฮะ สามสิบสอง ไปเลยนะครับ Wireframe เราจะทำตัว High Polygon นะครับ เลื่อนตำแหน่งขวดนะครับ เราจะทำเป็นขวดน้ำกันนะฮะ Anatomy ของขวดน้ำอาจจะจำเป็นที่จะต้องอลองหา reference ของขวดน้ำมาประกอบนะครับ ตรงนี้ก็คือมันอาจจะมีตัวขวดน้ำหลายๆแบบนะฮะ แนะนำว่าให้ลองใช้ การดีไซน์ที่หลากหลาย ผมจะเริ่มที่ก้นขวดก่อนนะครับ นะฮะ กด B นะครับ แล้วก็เลือกที่จุดนะครับ มุมมองแบบตัว vertex ทั้งหมดนะครับ กด E หนึ่งที เลื่อนลงข้างล่างครับ แล้วก็กด S scale เข้าไปข้างในนะครับ E หนึ่งที เลื่อนลงข้างล่าง แล้วก็ S scale เข้าข้างในนะครับ E หนึ่งที คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็คลิกขวาเลือก Merge Vertex at Center ดันเข้ามาให้พอรู้ว่าเจ้าขวดตัวนี้นะครับ ด้านล่างของขวดมันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วจะมาที่มุมข้างบนครับผม ทิ่มที่จุดใดจุดหนึ่งข้างบนนะครับ ทิ่มที่จุดใดจุดหนึ่งข้างบน B เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนขึ้นมานะฮะ ลองเลื่อนขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ อาจจะมีการแบบปรับ กด E หนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ลองดึงเข้านิดนึงนะครับ เพื่อจะเล่นกับลวดลายอะไรบางอย่างของขวดนะครับ หรือริ้วรอย หรือเขาเรียกว่ารอยหยักของขวดนะครับ ดึงขึ้นมากด S นะครับ ดูเส้น wireframe เป็นหลักนะครับ กด E หนึ่งที แล้วก็ดึงขึ้นครับผม ในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ถ้าผมทำการ extrude โดยการกด E แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ เลื่อนขึ้นไป ตรงนี้ผมจะใช้เป็นพื้นที่ในการห่อห่อฉลากของขวดน้ำ หรืออาจจะเป็นตำแหน่งตัวบนก็ได้ อยู่ที่ว่า reference ของขวดน้ำนั้น เราจะใช้เป็นแบบไหน หรือจะเป็นขวดใสเปล่าๆก็ได้นะครับ ตรงนี้ ผมก็จะถอยกลับมานะครับ กด E หนึ่งที คลิกซ้ายหนึ่งที เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ทำการ สเกลเข้าไปนะครับ E หนึ่งที คลิกซ้ายหนึ่งที ขึ้นไปข้างบน E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มรอยหยักเป็นแบบนี้นะครับ E หนึ่ง ที คลิกเลื่อนขึ้นข้างบนแล้วก็สเกลเข้าไปครับผม อาจจะเพิ่มรอยหยักของขวดน้ำ E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีเลื่อนขึ้นข้างบนแล้วก็เพิ่ม E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีแล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนครับ ประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าขวดน้ำจะเป็นแบบไหนนะ ผมจะใช้ความสูงอยู่ประมาณนี้ กด E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีเลื่อนขึ้นข้างบนประมาณหนึ่งกด S scale เข้าไป E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีแล้วก็เลื่อนเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับผม เราจะเริ่มทำเป็นฝาขวดนะครับ E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ E หนึ่ง ที คลิกซ้ายหนึ่งทีครับผม รอยหยักของฝาขวดก็ทำคล้ายๆกันครับ ใช้วิธีการคือ extrude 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 อีกรอบหนึ่งนะครับ extrude อีกรอบหนึ่งนะครับ extrude อีกรอบหนึ่ง สเกลออกมา แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนครับ ประมาณนี้ E หนึ่ง ที แล้วก็ extrude หุบเข้าข้างในเล็กน้อยนะครับ สเกลออกนิดนึงนะฮะ E คลิกซ้ายหนึ่งทีจะดึงขึ้นนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราจะมาทำอะไรกับมันบ้าง เราจะเลื่อนตรงนี้ฮะ เลื่อนลากจิ้มเฉพาะตัว area ตรงนี้นะครับ แล้วกด B แล้วก็ลากทั้งหมด ใส่เข้าไปนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าขวดน้ำจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเส้นตรงนี้มันเยอะเกินไปนะครับ วิธีการซ่อมเส้นคือกด B แล้วก็เลื่อนลง กด B ลากทั้งหมดแล้วก็เลื่อนลง เลื่อนลง เราก็จะได้ขวดน้ำประมาณนี้ครับ นี่คือขวดน้ำประมาณนี้ ออกจากโหมดกดแท็บนะครับ แล้วไปที่ตัว Material Preview นะครับ หรืออาจจะเป็นโหมดที่เป็น Solid ก็ได้นะฮะ คลิกขวาแล้วโหมด Solid ก็ได้นะครับ อาจจะเพิ่มในส่วนที่เรียกว่า Subdivision Surface นะครับ Subdivision Surface เพิ่มสักสองแล้วกันนะครับสองนะครับ Advanced Lens Quality สักสี่นะครับ Advanced Quality สี่นะครับทำการกด Apply ไปเลย Apply ไปเลย คลิกขวา Shade Smooth ไปเลยนะครับ Shade Smooth ไปเลย กดแท็บก็จะได้เส้นที่เยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นรูปขวดน้ำแบบแบบตัวอย่างตัวนี้นะครับ ขวดน้ำตัวอย่างตัวนี้นะครับ ลองหมุนดูนะฮะข้างในก็จะเป็นรูปแบบที่โครงสร้างที่เราอยากจะออกแบบนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือขวดน้ำที่เราจะสร้างไว้นะครับ ผมจะทำการปรับนะครับ Shift A สร้างเมชขึ้นมาสร้าง cube ครับผม cube นะครับ เลื่อนออกไปแล้วก็กด Tab หรือ Edit Mode นะฮะเลือกเป็น Face ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างให้เป็นพื้นแบนนะครับขวา Set Origin ให้เป็น by Original นะครับเพื่อให้เซตตัวนี้ไปวัดกด S ขยายขึ้นมานะครับ ขยายประมาณนี้นะครับ ขยายขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมจะเลือกแบบข้างหน้าให้เห็นอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ให้เหมือนกันนั่งอยู่บนโต๊ะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แถบข้างหลังก็เลื่อนเข้าไป นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วผมจะคลิก A อีกรอบหนึ่งนะครับเราจะสร้างคิวบ์ขึ้นมานะครับขยายให้เป็นห้องคุมมันไว้นะครับ ขยายให้เป็นห้องคุมไว้นะครับห้องคุมไว้กด Z แล้ว wireframe ดูสิ ห้องควรจะประมาณไหนกดหนึ่งดูนะฮะ ผมพยายามจะเจาะรูด้านข้างเพื่อให้แสงมันส่องเข้ามาที่ด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะไปที่ solid กด Tab นะครับ Ctrl R Ctrl R นะครับ จากแนวบน ทำไมนะฮะ Ctrl R สกอร์สองสกอร์เมาส์ขึ้น นะครับ Ctrl R สกอร์ขึ้นเช่นกันนะครับ กดที่ Face ตัวนี้กด X นะครับ ลบแบบ Face ออกไปนะครับ เพื่อให้แสงของหน้าต่างพุ่งเข้าไปหา บางสิ่งเนี่ยพุ่งเข้าไปหา ขวดตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปที่ส่วนของขวดน้ำครับผมขวดน้ำผมจะขออนุญาต Material Preview นะแล้วก็ซ่อนตำแหน่งของตัวนี้ผมจะดับเบิลคลิกตั้งชื่อว่า Room นะครับ Room แล้วก็ปิดตาไว้ก่อนนะครับ ขวดน้ำตัวนี้มันจมอยู่เนาะจะดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา ในตำแหน่งที่ไม่ชนกับพื้นนะครับ เพิ่ม material ของขวดน้ำมันจะมีตัวเดิมของมันอยู่แล้วชื่อ material ผมเปลี่ยนชื่อว่า bottle นะครับ ดับเบิลคลิก ตั้งชื่อว่า bottle นะครับ แบ่งหน้าจอเป็นสองหน้าจอนะครับกดหนึ่งแบ่งเป็นสองหน้าจอ เปลี่ยนตำแหน่งนี้นะฮะจาก timeline ให้ไปเป็น shader editor นะครับทำการลบ principal ออกไปนะครับตัวนี้ คลิกที่ตัวนี้กด X นะครับลบออกไป Shift A เราจะเลือกไปที่ shader ครับผมเลือก add shader surface นะครับเป็น surface นะครับ ตรงนี้ ผมจะไปที่ Photoshop นะครับ แล้วก็เปิด texture ไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์ อยู่ในตัว Blender นะครับ นี่คือ texture ที่ผมจะใช้คือ texture ตัวนี้นะครับ เป็นพื้นของตัวโต๊ะนะครับ ผมจะคลิกที่ตำแหน่งของโต๊ะนะครับ ตอนนี้มันเป็นตัว Material Preview แล้วกันนะครับ โต๊ะนะครับ กด Material ขึ้นมานะครับ กดตัวนี้ก็ได้นะฮะ ถ้ามันเป็น shader อยู่แล้วกดตัวนี้ก็ได้ New นะครับ New ขึ้นมา ดับเบิลคลิกตั้งชื่อว่า Wood นะครับ เปลี่ยนจากตรง Principal นะครับ Base Color ให้เราเลือกคำว่า Texture นะครับ Texture Image Texture นะครับ ลากไปปล่อยที่ Base Color นะครับ แล้วกด Open Desktop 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 แล้วก็เลือก Blender เลือกรูปของพื้นไม้เข้าไปนะครับ ตรงนี้มันจะมีการเลือกไปนะครับ Simple Wood นะครับเนี่ยพื้นไม้เข้าไปนะครับ จะเห็นว่าพื้นไม้มันจะมาแล้วตรงนี้นะครับ กด Edit Tab กด Tab มาได้ แล้วก็กดที่ตำแหน่งนี้ และตรงนี้นะครับ กด U เลือก Unwrap นะครับ U แล้วเลือก Unwrap เราจะเห็นว่าพื้นพื้นของโต๊ะมันเริ่มจะมีการใส่ texture ได้อย่างสะดวกขึ้นและง่ายขึ้นและดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ นี่คือของตัวขวดน้ำนะฮะผมจะไปที่ตำแหน่งข้างบนตอนนี้ข้างบนเนี่ยตรงฝาขวดยังไม่มีอะไรปกปิดมันเนาะ Shift A ผมจะสร้าง cylinder ขึ้นมาครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนจาก nothing เป็น N ก่อนนะครับ N ก่อน ดูที่อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ นี่คือส่วนที่อยู่ข้างบนนะครับ ผมจะลากขึ้นมา กดหนึ่งเพื่อดูว่าขวดน้ำวางไว้ที่พื้นนะครับ ส่วนเจ้านี้ผมจะทำการเมาส์ไปไกลกด S scale ครับผม S scale Tab นะครับ Tab เลือกที่ช่องข้างล่างนะครับ เราจะใส่เป็นแค่ฝาขวดน้ำง่ายๆนะครับ กดหนึ่งคลิกขวา Set Origin เป็น Original แล้วก็ลงมาปิดนะครับ ลงมาปิดตรงนี้ Scale เล็กน้อยเข้าไปนะครับ ใส่ Material ให้กับมันนะครับ กด New ฝาขวดเนาะ Cover ใส่สีไปเลยครับผม ฝาขวด ประมาณนี้ครับผม อาจจะมีความเป็นเมทัลลิกนิดหน่อยนะครับ ให้มันเป็นเงานิดหนึ่งนะครับ ฝาขวดก็จะมีความเงานิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ต่อมาเราก็จะทำการไปที่กดหนึ่งนะฮะ กดหนึ่งแล้วก็ world นะครับ world world ผมจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้นะครับ color กดจุดข้างหน้านะครับ เลือกเป็น sky texture sky texture นิชิตะนะครับ ตรงนิชิตะเปลี่ยนเป็น hosex นะครับ hosex แล้วเลื่อนเมาส์จุดของแสงหาเอานะครับ ศูนย์จุดสาม นะครับ Vector กดปุ๊บเลือกเป็น generate นะครับ เลือกเป็น generate นะฮะ ตอนนี้ ลอง กด Z แล้วก็เลือก Render ดูครับ แสงเงาจะเป็นอย่างนี้ โอเค เราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้แสงเงาของภาพของเราขวดน้ำอยู่ในจะมีน้ำอยู่ในขวดค่อนข้างโอเคแล้ว แล้วก็มีแสงสะท้อนไปที่ตรงพื้นไม้ ผมลองกดที่พื้นไม้รอบหนึ่งนะครับ Shift A Shader เลือก Mix Shader เอามาแทรก ตรงนี้ Shift A Shader ผมจะใช้ตัว Glossy นะครับ Glossy ไปโยงตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น Beckmann นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามศูนย์ ประมาณนี้ฮะให้มันมีความแบบสะท้อนพื้นไม้เงาเงานะครับ มีเงาสะท้อนสูงเยอะประมาณหนึ่ง ปรับได้ ปรับได้นะครับ มีการสามารถปรับทีหลังได้ โอเค ถ้าเกิดมันได้แล้วผมจะปรับเป็น Pretem ละนะครับ เป็น Pretem นะครับ เป็น Pretem ให้มันสว่าง ปรับเป็น Pretem เพื่อจะดูเงาของพื้นไม้ครับ ปรับตรง turbidity เป็นสัก ห้าจุดห้า แล้วกันนะฮะ ปรับเป็น ห้าจุดห้า Vector ปรับจากตรงนี้นะครับ เป็น particle info ปรับเป็น location ครับ เป็น location strength ก็ หนึ่ง หรือ สาม อยู่ที่ว่าความเข้มแสง อยู่ที่ชอบแบบไหนนะครับ ตรงนี้ ได้เวลาที่จะเอาห้องกลับมาแล้ว เปิด room ขึ้นมาครับ room จะเข้ามาขวางห้องนะครับ ตอนนี้ room จะเข้ามาขวางห้อง เราเข้าไปซูมเข้าไปในตัวของ room นะครับ ซูมเข้าไปเพื่อดูของภาพข้างในนะครับ ตอนนี้เราต้องเข้าไปดูภาพข้างในนะครับ กด เจ็ด ครับ หรือกด Z ก็ได้ Z wireframe นะครับ เราจะไปที่ หนึ่ง ก่อน Shift A เลือก Camera Camera จะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ Camera ปรากฏขึ้นมาแล้ว ผมขออนุญาตเลื่อนหน้าจอนี้ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เพิ่มหน้าจอด้านข้างปรากฏขึ้นมาแทน กด T หนึ่ง กด T ที่หน้าจอนี้นะครับ กดซูม นี่คือภาพที่เราจะเห็น ไปที่มุมบนคือกด เจ็ด เพื่อดูเป็น top นะครับ แล้วก็เลื่อนกล้องถอยออกมา ห้ามออกจากกล่องนะ ถ้าออกจากกล่องก็จะลำบากนิดนึง ก็ต้องขยายกล่องให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ กล้องกด สาม ครับ เพื่อดึงมันขึ้นมาให้เห็นตำแหน่งของขวดน้ำ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ กด หนึ่ง แล้วก็เลื่อนกล้องไป ผมไม่แน่ใจว่า อย่าให้เห็นหน้าต่างแล้วกันนะครับ กด Z แล้วก็ render นะครับ นี่คือการทำตัว render แบบ realistic เราจะเห็นว่า โอเค ภาพจะเริ่มเป็น realistic และมีความสะท้อนของแสงเงาข้างล่างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการ render แบบ render realistic เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนตำแหน่งนี้นะฮะหรือ join ทิ้งก็ได้นะครับคลิกขวา join area แล้วก็ลบข้างล่างทิ้งนะฮะทำการเปิดเป็นสองมุมมองมาที่หน้าจอนี้กด T หนึ่งครั้งนะครับหน้าจอนี้เป็นหนึ่งอยู่แล้วเนาะด้านแรกนะครับผมจะกด Shift A นะครับเลือก Camera เข้ามานะครับ Camera ตัวนี้กดศูนย์เพื่อจะดูหน้าจอ Camera นะครับ นี่จะกดที่เจ็ดนะครับเจ็ดเพื่อจะได้ถอย นะครับถอย กล้องไม่ให้ออกนอกห้องนะครับตอนนี้คือตำแหน่งห้องอยู่ตรงนี้กล้องต้องไม่ออกนอกห้องนะครับ ถอยไปประมาณหนึ่งนะฮะกดสามดูด้านข้างแล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ให้เห็นขอบโต๊ะนิดหน่อยนะฮะอยู่ที่ว่าคุณอยากจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกดหนึ่ง เลื่อนกล้องไปประมาณเหลื่อมๆหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วหลังจากที่เราปรับแสงเงาอะไรมั่นใจหมดแล้วนะครับเราจะมากดที่ Z แล้วก็ Render ดูครับ เราแทบไม่ได้ใช้ แสงเงาอะไรมารับเลยนะครับตอนนี้นะครับ ก็มีการห่อฉลากไปบ้างแล้วนะครับใครอยากจะห่อส่วนของฉลากก็สามารถห่อได้เช่นกันนะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกห่อฉลากตรงนี้ได้นะครับ ไม่เป็นไรตอนนี้เดี๋ยวค่อยทำนะครับ แสงเงาอาจจะต้องเพิ่มอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับหนึ่งก็คือผมอาจจะเพิ่มส่วนของ base ผมสร้าง plane ขึ้นมานะ plane ขึ้นมาหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ plane ขึ้นมา ขยาย plane นะครับขยาย plane ตำแหน่งหนึ่งนะครับ R rotate มันนิดนึงนะฮะอย่าให้เจ้า plane ปรากฏอยู่ใน ช่อง render ของกล้องนะครับ ใน viewport ของกล้องเอาขึ้นไปข้างบนนะครับเอาขึ้นไปข้างบน กด Z material กด Z wireframe อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ plane ให้สร้าง material ขึ้นมานะครับสร้าง new material ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตั้งชื่อว่า light เปลี่ยน รูปแบบมันเป็น emission ครับผมปรับ emission ตรงนี้ให้เป็นสีขาว เพื่อให้มันมีการสะท้อนแสงพุ่งเข้ามาที่ เกิดเป็นเอฟเฟกต์ในตำแหน่งของของขอบของขอบขวดน้ำตรงนี้นะครับ เราขยายมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ที่สูงขึ้นเพราะมัน emission มันส่องแสงเข้ามาหาขวดน้ำ นะเป็นหลักเลยนะครับ กดเสร็จแล้วลองหมุนมุมไปด้านอื่นแล้วลองเลื่อนตำแหน่งมัน เพื่อหาตำแหน่งของแสงที่เหมาะสมได้นะครับการขยายขนาดของมันมีผลต่อภาพที่จะ render นะครับการขยายขนาดจะมีผลต่อภาพที่ render แล้วก็การใส่สีของ emission ก็มีผลต่อแสงเงาที่ render แนะนำว่าให้ใช้แสงสีขาวหรือแสงออกสีเหลืองนวลนะครับ ขาวหรือเหลืองนวลได้นะครับตอนนี้คือปรับประมาณนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันสมบูรณ์เปิดไปที่แท็บนะครับแล้วเราก็ลองหาสลากน้ำครับผมเนี่ยมันจะมีสลากน้ำพิมพ์ search คำว่าสลากน้ำก็ได้นะครับ ผมก็จะ กุ้งเพื่อนแพรวไม่รู้อะไรนะครับน้ำดื่ม พี พี สลากของขวดน้ำนะครับ เนี่ยมันก็จะมีให้คุณลองเลือกดูคุณลองไปหาสลากน้ำหรือดีไซน์เองได้นะครับน้ำดื่มตามังกรทองผมลองเอาตัวนี้นะครับ โอโซนน้ำดื่มตาตัวนี้ดีกว่า save สลากน้ำนะครับ ไว้โฟลเดอร์เดียวกันเลยนะ cover นะครับ Queen Ozone นะครับ ผมจะไปกดหนึ่งนะครับกดหนึ่งขออนุญาตกด Z แล้วก็ไปที่ Material Preview นะครับ ผมมั่นใจแล้วแหละว่าภาพมัน realistic แล้วแหละ ตำแหน่งนี้ผมกด Tab ที่ขวดน้ำผมทำการปรับอ่าเขาเรียกว่า shader emission นิดนึงเนาะตอนนี้พอดีผมปรับรูปรูปทรงของผมผมเพิ่ม subdivision ไปผมลืมพอดีผม มีการแบบแอบ ปรับ emission เอ้ยปรับ subdivision นะครับ subdivision surface ของ กราฟิกตรงนี้ไปนิดนึงนะครับทำการห่อนะฮะแล้วก็ double click นะครับเปลี่ยน material ขึ้นมาหนึ่งก้อนใช้ชื่อว่า cover นะครับ ไม่ดิผมตั้ง cover ไปละ cover bottle นะครับผมมี cover ไปแล้วนะครับ base color ผมกด image texture นะครับ open เลือกภาพ ที่ชื่อว่าสลากน้ำตัวนี้ simple เอ่อ cover นะชื่อว่า cover นะครับ กด U เลือกคำว่า cylinder projection อืม U cylinder projection นะครับพอกดแล้วผมขออนุญาตแบ่งหน้าจอเพิ่มอีก เป็นสามหน้าจออีกตรงนี้ก็ดูภาพ preview นะครับตรงนี้ก็ดูภาพ preview ไป นะครับตรงนี้ก็จะดูเป็น เขาเรียกว่า ยู วี editor ครับ นะครับ กด A นะครับแล้วก็ scale ค่อนข้างจะ หนักเอาการอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ค่อนข้างจะหนักเอาการ กด scale นะครับ G สงสัยต้องห่อแค่ด้านเดียวมั้งเดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ material preview แล้วก็ ปิดห้องก่อนเอา room ออกไปก่อน อาจจะต้องห่อแค่ด้านเดียวเพราะตอนนี้คือ texture มันจะถูกบีบมากเลยนะครับผมอาจจะต้องห่อแค่ด้านเดียว กด B แล้วก็เลือกห่อแค่ด้านเดียวพอนะครับ กด U แล้วก็ unwrap พอนะครับ unwrap กด R ที่ texture นะครับ กับหัวต้องหมุนอีกด้านหนึ่ง ประมาณนี้ texture ประมาณนี้ โอเค กด P เลื่อน จะได้เป็นฉลากน้ำนะครับ ก็อาจจะไม่เนียนเท่าไหร่เนื่องจากผมหาฉลากได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กด Z แล้วก็ render นะครับ ตอนนี้แสงเงามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เราเอาห้องออกไปแล้วเราเอาห้องกลับมาให้มันมืดนะครับ แสงดำเนินมาจากตัว lighting ที่มาจากข้างบนนะครับ เจ้าตัวนี้ แสงมาจาก lighting ของตัว emission ที่ส่องนะครับ ถ้าเราเพิ่มแสงอีกนะครับ เพิ่มแสง lighting อีกนะครับ point นะครับ อันนี้เป็นห้องปิดนะครับ ห้องปิด เรายังไม่ได้เอา เอช ดี อาร์ เข้ามาเล่นนะครับ point ตรงนี้ ผมเอา point ไปไว้ข้างหลังนะครับ point ไปไว้ข้างหลัง point light นะครับ ผมปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ point light เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ radius ผมขยายวงกว้างประมาณนี้นะครับ ใช้ point light มาช่วยแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ส่วนตัว world นะครับ ค่อนข้างจะเปิดหลายหน้าต่างไปที่ shader เลือก world นะครับ world เราจะไปหาสิ่งที่เรียกว่าเจ้าตัว Poly Haven เราจะใช้แสงจากข้างนอกครับผม เอช ดี อาร์ นะครับ ซึ่งแทบจะไม่ได้เอามาใช้เกี่ยวอะไรกับมันเลยนะครับ ผมจะใช้แสงจากข้างนอกคือแสงของ outdoor นะครับ outdoor แสงแสงจากความสว่างประมาณนี้แล้วกันนะยี่สิบเจ็ดเมก เอช ดี อาร์ โอเค ดาวน์โหลด เอช ดี อาร์ ดาวน์โหลด ยี่สิบเจ็ดเมกนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จผมจะวางไว้ที่โฟลเดอร์เดียวกันกับตัว texture นะครับที่ดาวน์โหลดนะครับ render โอเคทำการลากเจ้านี้มาปล่อยที่โฟลเดอร์นี้ครับนะครับทำการลากมาปล่อยที่นี่ กลับไปที่ Blender ครับ เราจะได้รู้แล้วว่าตำแหน่งที่เราต้องจัดการกด N นะฮะเพื่อปิดหน้าจอด้านข้างใน Sky Texture ตอนนี้ Particle เนาะ Sky Texture Particle อาจจะต้องเพิ่ม Shader อะไรบางอย่างเข้ามานะครับ ผมลองใช้ Shader Mix Shader ขั้นนะครับ แสงหลักอยู่ข้างบน แสงรองอยู่ข้างล่าง แสงรองผมจะใช้ Texture ที่เป็น Environment Texture นะครับ มาไว้ข้างล่าง เป็นการผสม Mix Shader นะครับ กดบวก Open นะครับ ไปที่ Desktop เอา เอช ดี อาร์ มาใช้นะครับ แสง เอช ดี อาร์ จะมาข้างนอกนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรมาก แต่คือมันจะมีแสงสะท้อนลงในตัว Material ของเราง่ายๆ ตรงนี้นะครับ จะมีแสงสะท้อนอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นิดนึงอ่ะก็คือถ้าเกิดกดเข้ามาเนี่ยลอง render ดูเนี่ย ก็คือแสงเงามันจะมา environment มันจะมาที่ มันจะมาจากฉากตรงนี้แหละ มันจะโผล่มาตรงนี้นะครับ environment จะโผล่มานะครับ ให้ทำการ render ชิ้นงานของเราเป็นภาพนิ่งได้เลยฮะตอนนี้ render แล้วก็ render image ครับ รอครับผม